I know what you think in the morning when the sun shines on the ground and shows
วิลล่ายุ่งแล้วเปลี่ยนตัวไป2ตัว
what you have done. It shows where your mind has gone, and you swear to your parents that it will never happen again.
ดูแล้วมาเตอร์อาจจะ
I know what that means. I know that you all have guns, and you never put the safety on, and you all have plans to take it, don't take it, take it, take it. I'm trying to sleep. I'm trying to sleep,
Last day's Premier League fixtures,
but I
ผมให้เล่นต่อไป นิด
which is
can't when you
นึง
hardly the basis for any sort of.
all have
ถ้าบอลเตะทิ้งไปตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ
guns for hands, yeah. I'm trying to sleep. I'm trying to sleep, but I
ก็
can't when you all have
ก่อนอื่น
guns
คุณเต้ยนะครับเอาเสื้อลิเวอร์พูลมาแจกนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ก็ในฐานะ คนที่ได้ผ้าใบนะครับคนแรกหมายเลข34ครับคือทาพุทธชนินทรพุทธาภิบาลครับ อยากได้ผ้าใบใบไหนครับ
ได้แล้วนี่นะ จะเอาไปไว้ไหนเนี่ย
อยากได้ใบไหนครับ ได้ทุกคน
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะแจกพวงกุญแจ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมีพวงกุญแจครับ
เขาบอกว่า 1,500
เอาไปเงินไปทำบุญกัน
ไปทำบุญเลย ไปช่วยกันกุศลนะครับ ผมว่าคงเลือกเป็นหลักดีครับ
เราได้ 3,000 ไปทำบุญด้วยกันนะครับ มาเลยครับมาเลยครับเลือกลูกไหนครับสองลูกนี้ ลูกนี้ครับ ชูเลยครับชูเลย ชูเลย 1 2
นกได้อะไรไหมยังนก
มีใครไม่ได้ของ
ได้อะไรยัง
นอกจากน้องคนนี้มีใครไม่ได้ของไหม
อยากพี่ อย่าลืม When you walk through the storm, hold your head up high. You
ขอบคุณครับ
งานหน้าอย่าลืมมานะครับ
ครับงานหน้านะครับ เมื่อไหร่จะครับ
I'm trying to sleep. I'm trying to sleep. But I can't when you all have guns for hands, yeah. I'm trying to sleep. I'm trying to sleep. But I can't when you all have guns for hands, yeah.